สวัสดีครับชาวราศีมีน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชานะดูดวง by Boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีน สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวมีนลัคนามีนในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya ห้าเก้า นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอ แล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่ได้บางตำแหน่ง แล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำเท่านั้น ไม่ใช่ไพ่ลายนะครับไพ่ใบแรกของคุณได้ Nine of Swords Seven of Wands ไพ่ Eight of Swords นะครับ Five of Swords Five of Wands The Moon ไพ่ The Fool แปดเหรียญ สามเหรียญนะครับ ไพ่ใบสุดท้ายได้ไพ่ Death นะครับมันกำลังจะจบแล้วนะ ปัญหาสิ่งต่างๆของชาวมีนแล้วก็ลัคนามีนนะครับ ไพ่ The Magician เดี๋ยวเรามาแตกรายละเอียดกันว่าคุณจะมีโอกาสของการหลุดพ้นไปแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับ ไพ่ negative ขึ้นมาเยอะนะครับ แต่ไม่ต้องกังวลเนาะ เพราะบางทีอ่ะมันอาจจะอยู่ที่ตัวเรานี่แหละ เป็นการคิดในการตัดสินใจมากกว่าเนาะ เพราะว่าเท่าที่ดูมันคือความรู้สึกของตัวเราเองมากกว่าทีนี้เรามาดูกันนะครับ ไพ่ใบแรกของตัวคุณรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ไพ่ใบแรกนะครับ ได้ Seven of Wands เกิดขึ้น Seven of Wands เนี่ยเป็นไพ่ที่ตัวคุณเองอาจจะมีความแบบเขาเรียกว่ามีการต่อต้านนะครับ มีความคิด มีไอเดีย มีสิ่งต่างๆ ที่อาจจะเอาจริงเอาจังกับในเรื่องของการทำงานเอ่ย เป็นในเรื่องของการใช้ชีวิตเอ่ย เป็นในเรื่องของการที่แบบจริงจังกับทุกสิ่งทุกๆอย่างจนเกินไป มันอาจจะมีความเครียด มีความสะสม มีแรงกดดันนะครับ เข้ามาทำให้ตัวคุณค่อนข้างเหนื่อยนะ ท้อนะ แล้วก็อาจจะมองอะไรแล้วติดลบนะครับ ค่อนข้างเยอะนิดนึง ดังนั้นเนี่ยการที่คุณ action เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดีตรงที่ว่าถ้าเกิดคุณ action ในสิ่งที่มันเป็นกำลังใจ มันเป็นการต่อสู้ มันเป็นการแบบเพื่อที่จะขยับไปสู่เป้าหมายความสำเร็จอันนี้ดี แต่ถ้าเกิดคุณพยายามที่จะ action ในลักษณะที่ว่ามีใครมากวนเรา เราก็ action ตอบ ถ้ามีใครมาคิดร้ายกับเรา เราก็ action ตอบนะครับ หรือถ้าเราแบบมีอะไรมีปัญหาอะไรเราก็พยายาม action อยู่ตลอดเวลา บางทีอ่ะมันเป็นอะไรที่ทำให้ความรู้สึกของคุณมันติดลบ เพราะว่าคุณอาจจะไปยึดจิตติดเกินไป หรืออาจจะมีปัญหามีความทุกข์ใจใดๆ ที่ทำให้ตัวคุณค่อนข้างที่จะแบบซีเรียสแล้วก็จริงจังเกินไป ปล่อยวางแล้วทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะโอเคแล้วก็ดีขึ้นนะครับปัญหาสิ่งต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นมาก็จริงนะแต่มันก็จะค่อยๆจบไปนะเพราะว่าชาวมีนลัคนามีนอย่าเก็บใส่ใจจนเกินไปปัญหาสิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนทุกเวลาบางทีอ่ะเราอาจจะคิดว่าเราอ่ะทุกข์อยู่คนเดียวแต่ตามจริงมันไม่ใช่เลยนะครับทุกคนทุกข์หมดแหละ ไม่มีใครไม่ทุกข์นะครับเศรษฐีเขาก็ทุกข์นะครับไม่ใช่ว่าไม่ทุกข์คนจนเขาก็ทุกข์ของเขาคนรวยเขาก็ทุกข์ของเขาเหมือนกันไม่ได้แปลว่าเราทุกข์อยู่ฝ่ายเดียวเราก็ต้องพยายามที่จะแบบอยู่ในโลกของความเป็นจริงด้วยนะเพราะบางทีเราเซนซิทีฟง่ายเซนซิทีฟมากนะครับอิทธิพลของไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์มีไพ่ The Moon แล้วก็มีไพ่ Nine of Swords เกิดขึ้น คุณอาจจะคิดเยอะคิดมากเกินไปทำให้ความรู้สึกของคุณไม่หยุดนิ่งบางทีคุณอาจจะแบบมีในเรื่องของ negative เข้ามามีไพ่ The Moon เกิดขึ้นบางทีเราอาจจะคิดว่าเรามีศัตรูลับนะครับถามว่ามันมีจริงไหมมันก็อาจจะมีจริงเพราะมันมีไพ่ Five of Wands เกิดขึ้นด้วยบางทีเราอาจจะมีปัญหามีศัตรูลับมีความรู้สึกที่เหมือนแบบคิดมากวิตกกังวลนะครับต้องรับมือกับคนในองค์กรบางคนอาจจะถูกกลั่นแกล้งนะครับบางคนอาจจะถูกใส่ร้ายบางคนอาจจะมีปัญหามีอะไรแบบเนี้ยเข้ามากับในเรื่องของสังคมรู้สึกว่าแบบเป็นเราอาจจะนิ่งแล้วนะเราอาจจะอยู่กับที่แล้วนะแต่ทำไมถึงแบบต้องมารบกวนต้องมารังควานต้องมามีปัญหากับเรามีหลายคนนะที่คอมเมนต์อยู่ข้างล่างในเรื่องของอ่า negative นะครับกับในเรื่องของราศีมีนลัคนามีนเนี่ยจะค่อนข้างมีปัญหาเยอะอยู่พอสมควรเนาะแต่ก็อยากจะบอกว่าบางทีอ่ะศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดเนี่ยอาจจะไม่ใช่ศัตรูที่เรามองเห็นนะแต่สิ่งที่เรามองไม่เห็นนี่แหละคือศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดถามว่าศัตรูนั้นคือเขาแอบลอบทำร้ายเราเหรออาจจะเป็นแบบไปได้แต่มันไม่ใช่ทั้งหมดแต่ที่ผมกำลังจะบอกที่ผมกำลังจะสื่อมันหมายถึงตัวเราเอง ศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดฉกาจที่สุดแล้วทำให้เราเจ็บมากที่สุดคือตัวเราที่คือตัวเราเองนะครับ ถามว่าแบบจะบ้าหรือเปล่าคุณบูตัวเองจะไปทำร้ายตัวเองได้ไงอย่าลืมนะครับการที่คุณวนทุกข์วนสุขนะครับหรือคุณแบบยึดติดจนเกินไปกำทุกข์กำสุขเป็นอะไรที่รู้สึกแบบทุกข์อยู่ทุกวันเนี้ย ก็เพราะว่าตัวเรากำความทุกข์มันเอาไว้นะครับเพราะว่าอะไร เขาด่าเราครั้งเดียวแต่เราอะเก็บมาใส่ใจเก็บมาแบบเป็นความผูกพยาบาทมีความคิดต่างๆอะไรแบบเนี้ยแล้วก็จมอยู่แบบนั้นแหละรู้สึกว่าเราแบบ move on ไม่ได้อะอืมเราไม่รู้จัก protect ตัวเองเลย protect ตัวเองไม่ได้แปลว่าเราด่ากราดใส่เขาเหมือนกับที่เขาด่ากราดใส่เราไม่ใช่นะครับไม่ได้แปลว่าให้ไปทะเลาะแบบนั้นแต่แปลว่าการ protect ของเราเนี่ยแปลว่าไม่ถือสา ปล่อยวาง ใครอยากพูดอะไรก็พูดไป เข้าใจนะ บางทีเราปล่อยวางแต่ก็กระแสกระกระแนะกระแหนกับเราเยอะไม่หยุดนะครับ เข้าใจบางทีเป็นอย่างนั้น เพราะบางคนเนี่ยแบบสุดๆเลย อันนี้ก็ก็พอเห็นบ้างนะครับ แต่ก็อยากจะบอกว่าแต่อะไรที่มันเป็นเล็กๆน้อยๆ คุณก็อย่าไปถือสาอย่าไปอะไรมากจนเกินไป เพราะว่าบางทีแล้วอ่ะ การที่ตัวคุณเองคิดเยอะคิดมากคิดวนวนซ้ำวนแล้ววนอีกเนี่ย มันจะทำให้ตัวคุณไม่มีความสุขนะครับ แล้วคุณก็จะติดอยู่ในบ่วง แล้วคุณสุดท้ายคุณก็จะทุกข์ไปอีกนาน ดังนั้นเนี่ยการปล่อยวางคุณต้องพยายามปล่อยวางให้ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นอะไรที่คุณค่อนข้างเนกาทีฟเนาะ แล้วก็ค่อนข้างคิดเยอะวิตกกังวลนะครับ มีปัญหากับคนอื่นได้ มันมีไพ่ Five of Swords เกิดขึ้น Five of Swords นะครับ มาพร้อมกับ Five of Wands เป็นปัญหาที่อาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน มีปัญหากับเจ้านาย มีปัญหากับหุ้นส่วน มีปัญหากับคนรอบข้าง อะไรต่างๆ นานา นะ มีโอกาสที่จะมีปัญหา มีความทุกข์ใจตรงนี้เข้ามา แต่มันมีข่าวดีนิดนึงเนาะ ตรงที่ว่าคุณน่ะมีโอกาสที่จะมีชัยชนะแก่ศัตรูนะครับ หนึ่งดาบ หนึ่งดาบเนี่ยมันแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะมีชัยชนะกับศัตรูได้ ถ้าเราไม่ตอบโต้กับเขาเยอะจนเกินไปนะครับ ไม่ได้ไม่ไม่ได้ว่าให้คุณไม่ตอบโต้นะ ให้คุณตอบโต้ได้นะ แต่อย่าเอามาคิดเป็นอารมณ์ อย่าคิดมาแบบเยอะจนเกินไป พอตอบโต้ไปแล้วจบได้จบนะครับนะ ประมาณนั้น เพราะว่าอย่าเอาเก็บมาคิด เพราะว่ามันมีไพ่เดอะมูนบางทีคิดแล้วคิดอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกอะประมาณนั้น มันมีโอกาสที่จะจบทุกสิ่งทุกอย่างไปจากไพ่เดทนี่คือสิ่งที่มันดีตรงที่ว่าไพ่เดทเนี่ยมันแปลว่าอนาคตใหม่ สิ่งใหม่ๆที่กำลังรอคอยคุณอยู่เนี่ย จบมันไปให้หมดซะ เคลียร์มันไปให้หมดนะ แล้วคุณจะมีหนทางที่ดี คุณจะมีอะไรที่มันเป็นโอกาสดีๆเข้ามากับชีวิตของตัวคุณเองมากขึ้น อะไรที่คุณกำลังทุกข์ใจอยู่ มันกำลังจะผ่านพ้นไป อะไรที่คุณกำลังเป็นปัญหาอยู่เนี่ย มันกำลังจะเข้าใกล้ความ จบสิ้นนะครับ เพราะเดทแปลว่าการพลัดพรากการจากไกลการสูญเสีย และยังหมายถึงการจบสิ้นด้วย เดทเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีนะครับ ถามว่ามันดียังไง มันดีตรงที่ว่า ปัญหาต่างๆมันเข้ามาแบบกระทันหันนะ แต่ก็จบสิ้นได้ สังเกตดูว่าไพ่ใบนี้นะครับ มีไพ่พระอาทิตย์เรืองๆตรงเนี้ย มันแปลว่าคุณกำลังจะเจอแสงสว่างที่แบบกำลังจะพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะครับ คุณสามารถปรับเปลี่ยน คุณสามารถเปลี่ยนแปลง คุณสามารถแก้ไขปัญหาได้จากไพ่ The Magician เป็นไพ่ใต้สำรับ The Magician แปลว่าการแก้ไขปัญหา หมายถึงคุณจะมีในเรื่องของแนวทาง มีกลยุทธ์ มีอะไรก็แล้วแต่ที่สามารถปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง เพราะว่า The Magician คือถือ อาวุธครบมือเลยนะในการคิดในการตัดสินใจเนาะก็อาจจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างของคุณน่ะมีโอกาสที่จะหลุดพ้นไปแล้วแล้วก็เริ่มต้นใหม่อย่าลืมนะครับว่าชาวมีนลัคนามีนเกิดอยู่ในภพวินาศของดวงโลกวินาศแปลว่าจบสิ้นแปลว่าพังทลายของดวงโลกเมื่อดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวแห่งวินาศเนี่ยโคจรขึ้นมาเป็นเกษตรบดีทับอยู่ในลัคนาของคุณมันแปลว่าทุกอย่างคุณจะเคลียร์ทุกอย่างคุณจะจบทุกอย่างคุณจะสามารถแบบเริ่มต้นใหม่เพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยเวลาขึ้นไปที่ราศีภพวินาศเนี่ยนะครับมันจะลากเรือนสุภะของดวงโลกไปด้วยนะครับมันแปลว่าการเริ่มต้นใหม่นั่นเองแล้วจะดีขึ้นมันแปลว่าสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นตรงกับไพ่เดทนี่เลยนะแปลว่าคุณมีโอกาสจะมีอนาคตที่ดีอะไรที่มันจบไปแล้วผ่านไปแล้วให้มันผ่านไปไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวลไม่ต้องคิดมากไม่ต้องเป็นระแวงไม่ต้องไปอะไรทั้งนั้นแหละนะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับแล้วคุณจะมีชัยชนะเหนือศัตรูแล้วปัญหาที่คุณเจอปัญหาที่คุณกำลังแบบหาทางออกไม่ได้จะค่อยๆเคลียร์ไปแล้วก็จบไปแล้วก็เริ่มต้นใหม่แนวโน้มทิศทางที่ดีมีไพ่ The Fool เกิดขึ้น The Fool เนี่ยแปลว่าตัวแทนของความสุขความสมหวังการแบบไม่ยึดติดเพราะว่าถ้าเกิดไพ่ใบนี้แปลว่าคุณยึดติดจนเกินไปคิดมากเกินไปนะครับแล้วก็รู้สึกแบบเครียดบางคนอาจจะเป็นไมเกรนนะบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพเข้ามาได้เพราะว่าเราอาจจะคิดมากเครียดมากเวลากลางคืนอาจจะนอนไม่หลับหรืออาจจะนอนหลับแต่ก็ฝันร้ายผวาตื่นทำให้ความรู้สึกของคุณมันทุกข์ใจอ่ะอืมมันเก็บกดมันเครียดเนาะประมาณนั้นพยายามระบายออกนะแล้วพยายามไปเที่ยวก็ได้นะครับเปิดหูเปิดตาไพ่ The Fool แปลว่าไปเที่ยวนะครับหรือไปเปิดหูเปิดตาก็ได้ไปอะไรที่มันทำให้เกิดความรู้สึกที่รีแลกซ์แล้วก็ ปล่อยวางนะครับแล้วมันจะทำให้ตัวคุณอ่ะเหมือนแบบมีแสงสว่างนำพาชีวิตให้กับตัวคุณนั้นประสบความสำเร็จมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็แบบสามารถปลดปล่อยพลังงานที่ดีออกไปการงานของคุณอาจจะเหนื่อยหนักแต่คุณก็สามารถผ่านพ้นปัญหาไปได้อะไรที่มันเป็นความเครียดความวิตกงานเข้ามาชุมนะนะครับหรือว่ามีการงานที่ผิดพลาดไปเนี่ยคุณต้องพยายามตั้งสติแล้วค่อยๆแก้ไขปัญหานะครับแล้วอย่ามองโลกในแง่ลบจนเกินไปคุณสามารถแก้ไขได้นะชาวมีนลัคนามีนมีไพ่แก้ขึ้นมาอยู่ไม่ต้องกังวลนะครับส่วนใครที่ทำอะไรไม่ชัดเจนกับคุณคุณก็จะเอาชนะภัยแก่ศัตรูได้นะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างและการลงทุนเนาะบางคนอาจจะเครียดเรื่องการลงทุนนะแต่การลงทุนของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะมีการเงินเข้ามาดีมากขึ้นสภาพคล่องเรื่องการเงินที่ดีขึ้นสามเหรียญหมายถึงการได้รับโอกาสนะครับปิดจ็อบดีลงานได้ดีขึ้นนะใครทำงานในเรื่องของ การทำยอดอะบางทีแบบเดินสายนะครับหรือบางคนแบบทำงานเรื่องประกันชีวิตอะไรแบบนี้นะครับคุณอาจจะปิดจ็อบดีลงานได้กับลูกค้าได้ดีขึ้นประมาณนี้ส่วนใครค้าขายก็จะมีลูกค้าประจำส่วนใครทำงานช่างงานบริการก็จะมีคนมาใช้บริการกับตัวคุณทำให้มีในเรื่องของยอดขายการงานต่างๆนั้นไหลลื่นไปได้โอเคมากขึ้นใครที่กำลังแบบวิตกกังวลไม่ต้องกังวลนะครับงานจะชุกนะเพราะมีไพ่เจ็ดเหรียญด้วยเนาะแปลว่าการเงินเนี่ยค่อนข้างดีสามารถที่จะมีการเงินที่เติบโตพัฒนาได้แบบแปดเต็มสิบเลยทีเดียวถึงแม้จะไม่ใช่สิบเหรียญแต่อย่างน้อยแปดเหรียญก็คือการเงินที่อยู่ตัวมั่นคงทำได้ทำมากได้มากนะครับดังนั้นก็พยายามทำเยอะๆจะได้เงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำมากขึ้นนะครับในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมเนาะก็ยังมีโอกาสในเรื่องของการเงินค่อยๆเป็นค่อยๆไปการเงินยังถือว่าเติบโตพัฒนาได้ดีมากขึ้นขอให้ขยันอดทนการเงินของคุณก็จะเติบโตที่ดีได้นะครับทีนี้เรามาดูการลงทุนแล้วก็ในเรื่องของลาภลอยนะครับสำหรับชาวมีนแล้วก็ลัคนามีนกันบ้าง ขอไพ่โชคลาภนะครับแล้วก็ลาภลอย Judgment นะครับ ใบแรกใบที่สอง ไพ่ Three of Wands ไพ่สุดท้าย Nine of Pentacles คุณมีโอกาสถูกรางวัลนะครับอืมมีการแบบ ลาภลอยมีโอกาสถูกรางวัลนะครับอิทธิพลของไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าคุณมีโอกาสถูกรางวัลแบบปุบปับฉับพลันมาแบบกระทันหันเหมือนกันเนาะ เลขที่คุณนะครับสามารถเป็นเลขเด่นนำโชคของคุณเนี่ยจะมาจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะครับนะแล้วก็อาจจะมาจากจิตสังหรณ์ของคุณหรือบางคนอาจจะไปดูเลขท้ายทะเบียนรถนะครับมีโอกาสถูกรางวัลนะครับเลขท้ายทะเบียนรถก็ได้เช่นกันจะเด่นหน่อยก็จะเป็นทะเบียนรถของเพศชายเนาะอืมประมาณนี้นะครับมีโอกาสถูกรางวัลได้นะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการลงทุนกันบ้างใครที่เทรด forex นะครับหรือหุ้นกองทุนรวมนะครับคริปโตเคอเรนซีต่างๆเนี่ยนะใครที่กำลังรออยู่เนี่ยรอให้มันขึ้นเนี่ยซื้อไว้แล้วเนี่ยนานแล้วนะอยากขึ้นนะให้มันขึ้นไปสักทีนะครับใครที่กำลังวางแผนในระยะยาวนะครับมีโอกาสนะที่จะแบบ ได้ไปถึงเป้าหมายแบบปุบปับฉับพลันนะสิ้นสุดการรอคอยมีโอกาสที่คุณจะได้นะครับกำไรเข้ามานะครับเป็นกอบเป็นกำเลยนะนะครับ judgment น้องแปลว่าสิ่งที่คุณรอคอยอยู่เนี่ยจากไพ่สามไม้เนี่ยนะครับแล้ววางแผนกลยุทธ์สิ่งต่างๆในระยะยาวนิดนึงเนี่ยมีโอกาสที่คุณนั้นจะได้รับการเติบโตการพัฒนาการที่ตัวคุณได้เงินก้อนเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันมาแบบกระทันหันเนาะส่วนใครที่เทรดทำกำไรรายวันก็ยังมีโอกาสมีทิศทางที่ยังมีกำไรอยู่พอสมควรนะครับแต่มันอาจจะไม่ได้หวือหวามากนะแต่ก็ค่อยๆเติบโตพัฒนาไปได้เรื่อยๆนะครับโดย โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินเนี่ยเทรดแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะมีกำไร แต่คุณต้องรู้จักติดอาวุธนะครับกับความรู้ด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยยังมีโอกาสนะครับ แต่ต้องพยายามศึกษาแล้วก็บริหารความเสี่ยงด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ